สวัสดีค่ะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะเนาะ บ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับสองสาวลาวสาวสะหวันเนาะจ้า มื้อนี้สาวลาวก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาชมถนนไทยเนาะพี่น้องเนาะ ถนนประเทศไทยเนาะจ้า สาวลาวก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาชมถนนความสวยความงามของถนนเมืองไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นนี่สวยงามและก็เจริญอีหลีเนาะจ้า จ้า ตอนนี้สาวลาวก็สิเดินทางไปรามคำแหงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็สิใช้เส้นทางนี้เนาะจ้ะเนาะ เฮาก็บ่ค่อยฮู้เส้นทางปานใดเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ ก็มาชมความสวยความงามของถนนเมืองไทยไปพร้อมๆ กันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คืออย่างเฮาก็สิเห็นรถเพิ่นแล่นไหลซ้ายเนาะพี่น้องเนาะ แบบเส้นไผเส้นมัน เลนไผเลนมัน แบบว่าประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่ค่อนข้างมีระเบียบวินัยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮ็ดหยังเพิ่นก็ต้องต่อแถวตามคิวเนาะพ่อแม่พี่น้อง คืออย่างถนนเพิ่นก็หลายเลนขนาดพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแหน่กว่า เส้นไผเส้นมันเนาะจ้ะเนาะ ข้างฝั่งนั้นอีกเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแหน่กว่า คันแนว่าบ่เอิ้นว่าเจริญแล้วก็สิเอิ้นว่าจั่งใดเด้อเนาะจ้ะ แบบสวยงามคักเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่กว่าถนนเพิ่นน่ะ เฮ็ดดีขนาดเนาะจ้า เบิ่งแหน่กว่า รถก็หลายๆ แบบแล่นสะดวกสบายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ก็สิแบบเข้าแบบว่าจ่ายค่าผ่านทางเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิเบิ่งแหน่กว่าความเป็นระเบียบเรียบร้อย เพิ่นก็สิเรียงเป็นแถวแบบเป็นช่องของไผของมันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แบบของรถแต่ละคันเลยเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแหน่กว่า เพิ่นก็ต่อแถวแบบมีความเป็นระเบียบวินัยขนาดเนาะจ้ะเนาะ ประเทศไทยนี่เนาะ แบบว่าเพิ่น
เป็นบัตรเครดิต
ถูกฝังมาแต่น้อยๆ เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แบบว่าประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่เคร่งครัดในเรื่องการเป็นระเบียบวินัยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แบบเบิ่งแล้วก็แบบขนาดว่ารถหลายนะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าก็บ่ติดเนาะจ้ะเนาะ ก็เลื่อนไหลไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ คืออย่างนี่ช่อง 1 ช่อง 2 มันก็สิเป็นรถบรรทุกเนาะพ่อแม่พี่น้อง คืออย่าง 3 4 5 ก็เป็นรถที่แบบว่าสี่ล้อที่ว่าจ่ายเงินสดเนาะจ้ะเนาะ คืออย่างช่องเลข 6 กับเลข 7 ก็สิเป็นแบบ
เป็นรถสี่ล้อจ่ายธรรมดา
ใช้บัตรเครดิตแบบว่าบัตรเงินสดนะเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าเพื่อความแบบรวดเร็วแล้วก็ว่องไวเนาะจ้า เบิ่งแหน่กว่าเรียงแถว แบบภาพแบบนี้แบบไปอยู่ไสก็เห็นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คันแนว่าอยู่ประเทศไทยเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็ไหล รถก็ไหลไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็บริการแบบบริการดีเนาะจ้ะเนาะ ประเทศไทยเนาะจ้า สวยงามขนาดเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแหน่กว่ามีระเบียบวินัยแฮงอีหลีเนาะจ้ะเนาะ นี่คือประเทศไทย อยู่หว่างไสก็มีเนาะจ้า เบิ่งแหน่กว่าถนนหนทางเพิ่นน่ะ หลายแท้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแหน่กว่าจักเลนเนาะ เส้นบักใหญ่หนึ่งเนาะจ้า บ่ให้เอิ้นว่าเจริญแหละ สิให้สาวลาวเอิ้นว่าจั่งใดเนาะจ้าเนาะ ถนนประเทศไทยนี่เนาะ ขับขี่สะดวกสบายเนาะจ้า ไปไสมาไสก็ง่ายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่กว่างามคักงามแน่เนาะจ้า โอ้ย สาวลาวช่างมาสะออนแท้เด้ สะออนถนนประเทศไทยเนาะจ้าเนาะ เบิ่งแหน่กว่า งามคักงามแน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวลาวอยากเอาเมือไว้อยู่บ้านอยู่ช่องสาวลาวเด้เนาะจ้าเนาะ แบบอันเพิ่นก็แล่นแบบเส้นไผเส้นมันนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่กว่าเลนไผเลนมันเลยเนาะจ้า คันแนวว่าเอาอยู่บ้านสาวลาวนี่เพิ่นก็สิแล่นแซงซ้ายแซงขวา แซงขวาแซงซ้ายเนาะพี่น้องเอ้ย แซงกันไปแซงกันมาหั้นแหละเนาะจ้าเนาะ คันแนวว่าอยู่บ้านสาวลาวที่สาวลาวเคยเห็นเนาะจ้า นี่ก็อยากมาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะว่าแบบประเทศไทยเพิ่นนี่แบบมีระเบียบวินัย แล้วก็อันถนนหนทางเพิ่นก็ขับขี่ก็สะดวกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่กว่า เลนไผเลนมัน บ่ต้องยาดถนนกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เส้นไผเส้นมันเลยเนาะจ้า ขับขี่สะดวกสบายแฮงเนาะจ้ะเนาะ ประเทศไทย เบิ่งแหน่กว่า โอ้ย สะออนคักสะออนแน่เนาะจ้ะเนาะ สาวลาวสะออนถนนประเทศไทยคักเนาะจ้ะเนาะ สาวลาวเห็นแล้วก็สะออนเนาะ อยากสิอันเอามาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องอันทางบ้านเฮาเห็นเนาะ ว่าจะอันความงามความเจริญของประเทศไทยนี่ว่าเป็นแนวใดเนาะจ้ะเนาะ ว่าบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นนี่เจริญส่ำใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คืออย่างถนนเพิ่นนี่ก็มีหลายแบบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นถนนแบบถนนลาบ ถนนมอเตอร์เวย์ ถนนแบบทางด่วนอิหยังว่าแยกพุ้นแยกพี้ แบบหลายเส้นทางเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แบบหลายเลนขนาดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแหน่กว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนาะ หลายขนาดเนาะจ้ะเนาะ ฝั่งนี้ก็ห้า ฝั่งนั้นก็ห้า เนี่ยคืออย่างทางเพิ่นตอนนี้ก็สร้างบ่ทันละเสร็จเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางอันยกระดับเพิ่นบ่ หรือว่าทางด่วนเนาะจ้ะเนาะ ทางนี้ที่เฮาแล่นอยู่นี่ก็สาม สี่ สี่ ห้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง คืออย่างฝั่งนั้นก็สี่ห้า พุ้นมีต่อไปอีกเนาะจ้ะเนาะ แบบสวยงามขนาดเนาะจ้ะเนาะ แบบว่า โอ้ย ตื้นตันใจแฮงอีหลี โอ้ย แบบสะออนเพิ่นคักอะเนาะจ้ะ ถนนเพิ่นดีหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่กว่า โอ้ย จั่งแม่นสวยงามคักเนาะจ้า สาวลาวก็อยากให้บ้านสาวลาวมีแบบนี้เด้เนาะจ้ะเนาะ แบบสวยงามอีหลีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แบบขับขี่สะดวกพุ้นน่ะ สะพานลอยเพิ่นก็แบบ เน่งแบบสวยงามขนาดให้คนข้ามเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย งามคักงามแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถนนประเทศไทยเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแหน่กว่าทางด่วนเพิ่นก็ได้ ผู้ทางด่วนก็ยังมีทางโค้งลงมาอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แบบงามคักงามแน่เลย เบิ่งแหน่ก็ป๊า เรียงกันหลายสายอยู่เนาะจ้ะเนาะ หลายคักหลายแน่เนาะจ้ะเนาะ ถนนประเทศไทย เจริญคักเจริญแน่เนาะจ้ะเนาะ คันแนวว่าประเทศไทยบ่เจริญแล้ว ประเทศอื่นคือสิสู้บ่ได้ดอกเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละเขาจะเอิ้นว่าประเทศที่เจริญเนาะจ้า แน่ก็สวยงามไปเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ มีฮอดทางยกระดับทาง เบิ่งแหน่กว่า โอ้ย งามคักงามแน่เนาะจ้ะเนาะ รถก็เรียงเป็นแถว มีความเป็นระเบียบวินัยเนาะพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องสังเกตบ่ว่าถนนประเทศไทยนี่ที่สะอาด ที่สะอาดหลายๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่มีขี้เหงื่อ บ่มีขยะเลยเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแหน่กว่า อยู่จุดใดก็สะอาดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แบบว่าเพิ่นมีถังขยะไว้ให้ถิ่มเนาะจ้ะเนาะ อยู่กรุงเทพฯก็สะอาด แนมก็แนวว่าเข้าในกรุงเทพฯอยู่ไปวางใดนี่คือสะอาดสะอ้านเนาะ ประเทศไทยนี่เนาะจ้ะเนาะ แบบว่าเพิ่นมีความเป็นระเบียบวินัย และก็แบบว่าเฮ็ดหยังใช้หยังแบบว่าเพิ่นก็มีจุดวางถิ่มขี้เหงื่อให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แบบว่าเพิ่นปลูกฝังมาแต่น้อย แบบว่าเพิ่นก็เฮ็ดตามๆกันเนาะจ้ะเนาะ เหมือนประเทศไทยนี่คือแบบเป็นประเทศที่แบบมีความเป็นระเบียบวินัยเนาะ คืออย่างเฮาไปไสมาไส คืออย่างซื้อของบ่ หรือว่าขึ้นรถขึ้นรางนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ติดต่อคิวตามคิวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แบบว่ามีระเบียบวินัยสุดๆน่ะเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็คืออย่างอันที่สองนี่แบบว่าเรื่องความสะอาดของเพิ่นนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาไปจุดใดนี่สิบ่มีขยะแบบถิ่มเกลื่อนเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คือแบบเพิ่นสิมีถังให้ถิ่มขยะนี่คือสะอาดสะอ้านเนาะพ่อแม่พี่น้อง สวยงามอีหลีเด้พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแหน่กว่า ทางด่วนเพิ่นน่ะ ยาวเหยียดเลยเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแหน่กว่าตัดไปเลยเนาะจ้ะเนาะ แบบ โอ้ย สะออนคัก เจริญคักเจริญแน่เนาะจ้ะเนาะ ถนนประเทศไทย เบิ่งแหน่กว่าพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแหน่กว่า ยาวคักยาวแน่เนาะจ้ะเนาะ อยากให้บ้านสาวลาวมีแบบนี้เด้เนาะจ้ะ เบิ่งแหน่กว่าสะพานทางโค้ง เพิ่นว่าทางด่วนน่ะ เพิ่นน่ะ ป๊า งามคักงามแน่เนาะจ้า เบิ่งแหน่กว่า หลายเส้นหลายทางแท้เนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง แหน่เบิ่งซอยสาวลาวแหน่จ้า เจียงมาเจริญแท้เด้ ประเทศไทยนี่เนาะ เจริญคักเจริญแน่เนาะจ้า เพิ่นก็สิมีป้ายคอยบอกทางเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าไผสิไปเส้นใดเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าถนนเพิ่นนี่หลายเส้นหลายสายแฮงอีหลีเนาะจ้ะเนาะ คันแนว่าไผสิไปขวาก็เฮาจั่งสิได้แบบ ตีอันรถแต่เนิ่นๆเนาะจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแหน่กว่า ป๊า งามคักงามแน่ คืออำนวยความสะดวกความสบายแฮงอีหลีเนาะจ้ะเนาะ มีป้ายทุกจุดเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่กว่า งามงามเนาะจ้ะเนาะ มีไฟติดให้อีกเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแหน่กว่า งามแท้ๆเนาะจ้า สะพานเพิ่นน่ะ มีทุกหม่องทุกบ่อนเนาะจ้ะเนาะ ทางด่วนเพิ่นน่ะ เบิ่งแหน่กว่า ป๊า หลายเส้นหลายสายขนาดเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ทางด่วนเพิ่นบักใหญ่เลยเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแหน่กว่า ป๊าดโธ่ นี่สาวลาวก็มาฮอดจุดหมายปลายทางแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ใกล้แล้วล่ะเนาะจ้ะเนาะ เป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ ถนนกรุงเทพนี่เนาะ งามคักบ่เนาะจ้ะ เบิ่งแหน่กว่า เจริญคักเจริญแน่เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ มักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้สาวลาวสาวสะหวันแหน่เด้อ พ่อแม่พี่น้องเด้อ เพื่อให้สาวลาวมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ขอบใจหลายๆเด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามารับชมช่องสาวลาวสาวสะหวันเด้อจ้า